สวัสดีครับผมเอสซีดำรินะครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะครับผม หลังจากที่เปิดตัวมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับทั้ง สอง รุ่นนะครับ Xpander จี ที และ Xpander Cross นะครับก็เห็นโฉมเห็นหน้าตากันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังมีหลายท่านอยู่นะครับที่อาจจะยังสงสัยว่าไอตัว จี ที เอยตัว Cross เอยแตกต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาเปรียบเทียบให้เห็นกันแบบจะๆกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมผมอยากจะแจ้งว่าผมทั้ง Xpander จี ที และ Xpander Cross ในโมเดล สองพันยี่สิบสอง เนี้ยมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างแตกต่างจากรุ่นเก่ายังไงบ้างนะครับหลักๆเลยนะครับผมเบาะเบาะนะครับเบาะของเรานี่เป็นลักษณะ heat guard นะครับ heat guard คือสะท้อนความร้อนนะครับซึ่งเป็นเบาะที่ดีที่สุดในในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็เกียร์ Eco Dynamic ซี วี ที นะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ smooth แล้วก็การประหยัดน้ำมันนะครับการขึ้นออกตัวบนทางลาดชันการขึ้นเขาอะไรเงี้ยครับตัวนี้จะหายห่วงนะครับลดความร้อนของเกียร์ได้ดีมากเลยนะครับเปลี่ยนเบรกมือแบบดึงนะครับแบบดึงมาเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมทั้งเป็นแบบออโต้ให้ด้วยนะครับและมาพร้อมกับออโต้โฮให้ด้วยนะครับโซนด้านหน้านะครับก็ออกแบบใหม่หมดเลยนะครับเน้นวัสดุที่เกรดพรีเมียมนะครับจะให้คุณลูกค้าได้ความรู้สึกถึงความเป็นพรีเมียมของของรถทั้งสองรุ่นนี้เป็นอย่างดีนะครับเรื่องของช่วงล่างนะครับช่วงล่างเราอัปเกรดของโช้คนะครับขึ้นมาใหม่เลยนะครับโช้คใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นความนิ่มนวลนะครับความแข็งแรงความทนทานมีมาแน่นอนนะครับผมเรามาพูดถึงข้อเปรียบเทียบระหว่างทั้งสองรุ่นนะครับตัวนี้เป็น Xpander Cross นะครับผมแล้วก็อีกด้านหนึ่งของผมก็จะเป็น Xpander จี ที เดี๋ยวเรามาพูด Xpander Cross ก่อนดีกว่าครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นมาแล้วก็แตกต่างจากโมเดลจากตัว จี ที บ้างนะครับ มิติภายนอกนั้นตัว Xpander Cross แทบจะไม่ได้แตกต่างนะครับมีแตกต่างอยู่จุดเดียวนะครับก็คือกระจังหน้านะครับกระจังหน้าดำเงานะครับหรือเป็น Piano Black นั่นเองครับผมตัวตัวเดิมนั้นจะเป็นสีเทาๆนะครับ จุดเด่นที่แตกต่างของกระจังหน้าตัวนี้กับตัว จี ที ก็คือว่าตัวนี้นะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็น Advanced Dynamic Shield แล้วก็เป็นออกแบบเป็น Geometric นะครับ Geometric ก็คือนะครับทรงมันจะเป็นลักษณะเส้นตรงนะครับจะเป็นคู่ขนานทั้งทั้งสองฝั่งนะครับเป็นพวกไฟพวกอะไรเงี้ยจะเป็นคู่ขนานกันนะครับจะเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มความระบายความร้อนได้ดีนะครับเพิ่มความสวยงามขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าด้านหน้านะครับอันนี้ก็ยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นจุดแตกต่างระหว่างตัว Xpander Cross และ Xpander จี ที นะครับ Xpander จี ที ก็ยังกระจังหน้าก็เป็น Advanced Dynamic Shield เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็เป็นเป็น Piano Black เหมือนกันนะครับผมก็ออกแบบมา ทรงแตกต่างออกมาอีกนิดหน่อยนะครับตามที่เห็นเลยแต่จุดเด่นที่แตกต่างออกมาของตัวนี้ก็คือในเรื่องของตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้ออกแบบเป็นตัว T-shape นะครับ T-shape ตัวนี้ เป็น Chrome Multi Reflector นะครับตัวนี้จะเพิ่มแสงสว่างจากรุ่นเดิมมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มแสงสว่างด้านข้างให้ด้วยนะครับอันนี้คือเป็นจุดเด่นของด้านหน้าของทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งนะครับโอเคทีนี้เรามาดูอีกจุดแตกต่างหนึ่งนะครับใกล้ๆกันเลยนะครับใกล้ๆกันเลยตัวนี้อ่า Xpander Cross เราก็จะมีซุ้มล้อตกแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นของมาตรฐานมาจากมาจากมอเตอร์เลยนะครับตัวนี้เรื่องความแข็งแรงทนทานเรื่องความเหมาะสมสวยงามถือว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้ก็คือเต็มเต็มคันเลยครับนี่จะเป็นรอบคันเลยนะครับมีซุ้มล้อมีกาบข้างตรงประตูนะครับทั้งประตูหน้าและประตูหลังนะครับอ่าก็ออกแบบมาให้เฉพาะเลยเป็นของแท้จากโรงงานนะครับอ่ารวมทั้งซุ้มล้อหลังด้วยนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับตัวล้อแม็กตัวนี้ก็ยังยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นลายเดิมอ่า จี ที ตัวนี้จะยังไม่ได้ติดเรื่องของสเกิร์ตมา ก็เป็นข้ออ่าเป็นเป็นสำหรับลูกค้าที่ต้องการตกแต่งที่แตกต่างออกไปนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปตกแต่งได้ตามใจชอบของลูกค้านะครับ แต่ล้อแม็กเราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากทรงเดิมนะครับ เปลี่ยนจากทรงเดิมเป็นเป็นทันสมัยมากขึ้น เป็น two-tone เหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ มีส่วนสูงจากพื้นจุดที่ต่ำสุดถึงพื้นนะครับ สองร้อยยี่สิบ มิลเท่ากันนะครับ สองร้อยยี่สิบ มิลเท่ากันนะครับ แล้วก็โช้คช่วงล่างตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้อัปเกรดมาเหมือนกันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของช่วงล่างไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ข้อแตกต่างก็คือตัวนี้เราจะมีราวหลังคาให้ ส่วนของตัว จี ที นะครับ ตัว จี ที นี้ยังไม่มี ส่วนของตัว Xpander จี ที ตัวนี้นะครับ ด้านประตูเปิด ล็อกปลดล็อกของตัวนี้นะครับ เป็นเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟฟ้าด้านหลังนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ แค่แตะเบาๆนะครับ นะครับ ก็จะนั้นเลยนะครับ เวลาเปิดก็เปิดง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่ต้องไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะคุณผู้หญิงก็ทำได้นะครับ เวลาปิดก็เหมือนกันก็แค่ดึงลงมาเบาๆนะครับ ในส่วนของตัว ตัวคอร์สนะครับ ก็ดีไซน์ด้านด้านด้านหลังก็จะโอเคแตกต่างกันไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวที่เปิดก็จะยังเป็นตัวเดิมนะครับ ก็ใช้งานง่ายเหมือนกันครับ ก็คือการดึงออกมานั่นเองนะครับ ทั้งสองรุ่นก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ทั้งสองรุ่นนะครับ ขอเน้นย้ำตรงนี้นะครับผมมิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะครับ แล้วก็มิตซูรุ่งเจริญทั้งห้าสาขานะครับรถทั้งสองรุ่นเรามีพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าสนใจก็เดี๋ยวเข้ามาสอบถาม โทรเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า เก้า นะครับผมฤทธิ์นะครับ หรือจะแวะเข้ามาชมที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทก็ได้ครับทั้งสองรุ่นนะครับ อัปเกรดเป็นโมเดล สองพันยี่สิบสอง มีสต็อกครบถ้วนนะครับ โอเค ในช่วงนี้เดี๋ยวผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันอีกครับผม ขอบคุณมากและสวัสดีครับ